ไม่ช่วยดูเลยอ่ะ
จ้ะ
นั่งอย่างเดียวเลย คือเขาเดินออกไปกับฉัน
ใช่ exit อ่ะ
ตรงไหมนะลมดี
ตรงไปทางนี้ก็ได้
ตรงนะ
เออ
พออยู่ใกล้ๆก็มันไม่สูงเท่าไหร่นะ ว่าจะตะงานมาก
Dormito, quindi non posso anche
พูดถึงถ้าสร้างแบบเนี้ยตั้งใจสร้างให้มันเอียงอย่างนี้ได้ไหม
ก็คงทำได้แต่อันนี้มันฟลุกมันซุด ซุดแล้วมันอยู่ตัว ไร้กาด เอาเท้าเหยียบเลย มีหลากหลายท่ามากอีกคนนี้นี่อยากจะเป็นใหญ่เลย อันนี้อยากจะจับหอเอนปิซ่าแล้วครับ อีกคนนึงก็จะดันหลายท่ามาก ท่ามาก อย่าลืมเอาหัวดันด้วยนะครับ คีเอทเอาเลยครับตอนนี้อยากจะเอาท่าไหน เราอยากจะส่งภาพนี้ครับไป ไลฟ์ในอินสตาแกรมเขาเหลือเกินครับ กว่าเขาจะได้ภาพนี้มานี่ก็ต้องลำบากลำบน เจ้าของคุณหญิงการนี่เอาท่านมดันเลย เออ ขึ้นรถ6 โมงเหรอ
เอ้ย4 โมง4 โมง
4 โมงตอนนี้ 15.40
Train 60
29 17.29ไปหาที่นั่งอัพยาก่อนไหม เสียงจุ๊บเขาอย่างดูดดื่มเลย
เหรอ
ใช่ อย่าบังกล้องสิเธอ ฉันกำลังถ่ายไปให้ผู้ชมชาวไทยดูอยู่
ไม่เห็นก็เห็นแต่หลังโอ้ยหนา
ก็เตรียมมา ไป
ไปคือ
ก็ขึ้นรถไปกับ
18.43 ไม่ดูเลย มัวแต่ดูทะเล
จ้ะนี่เขามีเรือไดหมึกเปล่า
นี่เขามีเรือโดยสารด้วย
เหรอ
เรือโดยสารเนี่ยระหว่างหมู่บ้านเนี่ยมันเป็นหมู่บ้านหมู่บ้านหมู่บ้านเนี่ย
อ๋อตอนนี้เราเลยกันมาหนึ่งสถานีแหมแดดกับอุณหภูมินี่มันได้จริงๆเลยว่ะ กางมุ้งอ่ะ นี่แหละคนไทยก็ทำให้กันอย่างนี้แหละฝรั่งยิ้มเลยไม่ เฮ้ยมึงทำอะไรกันวะ กางมุ้งอยู่เหี้ย นี่แหละคนไทยก็ทำให้กันอย่างนี้แหละ
La Spezia Centrale.
Da La Spezia Centrale è diretto a Levanto delle ore 18. Attenzione, allontanarsi dalla linea gialla. Ferma Vernazza, Monterosso.
The Regional Train 21220.
Delle ore 18:50.
Train approaching on track 3.
Il treno regionale 20.
พระอาทิตย์จะตกแล้วเห็นไหม ถ้าไม่ Miss the Light Stop นะ ตอนนี้ก็ไปเดินเล่นอยู่บนหมู่บ้านแล้ว ไม่ช่วยดูเลยอะ
จ้ะ
นั่งอย่างเดียวเลย
ยืนตรงประตูแม่งเลยเดี๋ยวก็
อย่างนี้แหละ
มะนาวไม่รู้จักกับเลมอน